อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆน้องเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin และครูโด่ง Channel ครับผมช่องครูโด่ง Coin และครูโด่ง Channel จะเป็นช่องที่แบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเรื่องเหรียญกษาปณ์นะครับของสะสมที่สำคัญนะครับก็จะมีการอัปเดตราคาให้กับเพื่อนๆพี่น้องได้ทราบข้อมูลโดยทั่วๆกันด้วย สำหรับวันนี้นะครับครูโด่งจะมาแกะกล่องนะครับแกะกล่องที่ครูโด่งเพิ่งสั่งเหรียญมาซึ่งเหรียญชนิดนี้เป็นเหรียญ ในรัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่เป็นเหรียญที่ระลึกแล้วก็เป็นเหรียญที่ออกมาใหม่นะครับเพราะว่าเพิ่งออกมาในปี สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นี่เองนี่ครับผมนี่คือเหรียญ ที่ครูโด่งเพิ่งสั่งมาใหม่นะครับอย่างว่าครับเป็นคนที่ชอบสะสมเหรียญ สะสมธนบัตรนะครับก็เลยถ้าเหรียญไหนออกมาก็เลยสั่งจองเป็นพิเศษอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆในกลุ่มนักสะสมนะครับคุณวราพรมณีพรมนะครับ ก็นี่นี่ก็สั่งจองมาให้นะครับสั่งจองมาให้ก็เสียค่าส่งนิดหน่อยครับเพราะถือว่าปัจจุบันราคายังไม่แรงสำหรับเหรียญ ที่ครูโด่งได้มาครูโด่งก็สั่งจองเป็นแค่เหรียญนิกเกิลนะครับปกติแล้วเหรียญนี้ก็จะถูกผลิตมาอยู่หลายรุ่นนะครับอยู่หลายรุ่นทั้งที่เป็นเหรียญที่เป็นทอง เหรียญที่เป็น เนื้อทองนะครับผมแล้วก็อีกหลายๆอย่างเนื้อทองเนื้อเงินแต่ว่าเหรียญที่ครูโด่งได้มาก็จะเป็นเหรียญ นิกเกิล นี่ครับผมวันนี้ก็เลยเอามาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องได้ดูนะครับนี่คือเหรียญที่ออกมาใหม่นะครับเดี๋ยวไหนๆแล้วแกะเลยเนาะเพราะว่าครูโด่งก็เพิ่งเห็นเหมือนกันเพิ่งเห็นของจริงเนี่ยครับพอได้มาเสร็จก็นำมาให้เพื่อนๆพี่น้องได้ดูเดี๋ยวครูโด่งแกะดีกว่า จะได้เห็นไปพร้อมๆกันนะครับ นี่คือเหรียญที่ออกมาใหม่ภายในปี สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นี้นะครับหรือว่าเป็นเหรียญที่ระลึกชนิดราคายี่สิบบาท นี่ครับผม ของใหม่นี่เนาะ นี่ครับออกมาแล้วออกมาแล้วนี่นี่ครับผม นี่คือเหรียญชนิดราคายี่สิบบาทนะครับสำหรับเหรียญนี้นี่ครับผม ยี่สิบบาทก็จะมีตัวอักษรนะครับพระราชพิธี นี่ครับพระราชพิธีราชาภิเษกสมรสนะครับ นี่ วันที่นี่พฤษภาคมนะครับ หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ แล้วก็ประเทศไทยก็มีตาสัญลักษณ์นะครับของรัชกาลที่สิบแล้วก็พระราชินีนะครับชนิดราคายี่สิบบาท นี่วันนี้ก็เลยนำมาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้เห็นกันแบบจะๆเลยนะครับส่วนด้านหน้าก็จะเป็นนี่ครับผม จะเป็นรัชกาลที่สิบแล้วก็พระราชินีนะครับ นี่ครับผม อาจจะได้ยินเสียง ข้างๆบ้านหน่อยนะครับเพราะว่ากำลังก่อสร้างเทปูนกันอยู่ตอนนี้นี่ขนาดตอนประมาณห้าโมงเย็นยังทำงานกันอยู่เลย ครับผมนี่วันนี้ก็เลยนำมาให้ดูนะครับพอมาถึงเสร็จปุ๊บก็นำมาให้ดูสำหรับเหรียญนี้นะครับหน้าเหรียญอยู่ที่ยี่สิบบาทแต่ว่าในกลุ่มของนักสะสมที่จำหน่ายบางคนก็จำหน่ายยี่สิบ สองบาทบ้างยี่สิบห้าบาทบ้างจนถึงสามสิบบาทนะครับเบื้องต้นออกปุ๊บก็มีราคาปั๊บครูโด่งก็สั่งมาเอาไว้อยู่สิบเหรียญนะครับเพราะว่าเราเป็นคนเป็นนักสะสมเนาะก็ชอบการสะสม นี่ครับเพราะว่าปัจจุบันก็ถือว่าราคาไม่แรง ก็แนะนำนะครับถ้าเกิดใครต้องการที่จะ สะสมก็สามารถสั่งได้ก็หาช่องทางสั่งเอาเนาะแล้วก็เอ่อจะเกจะเก็บไว้เก็งกำไรก็ได้อยู่ สำหรับเหรียญนี้ผลิตมาห้าล้านเหรียญก็ถือว่าไม่ไม่น้อยนะครับแล้วก็ไม่เยอะด้วยเทียบกับความต้องการ ครับผมวันนี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็กดไลค์กดแชร์ให้ครูโด่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับวันนี้สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ